ทำได้นะครับและอาจเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง นายโภคินพลกุลและนายชูศักดิ์สิรินินคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยย้ำว่าการเสนอขอนายกรัฐมนตรีพระราชทานตามมาตรา 7 ไม่สามารถทำได้และเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาจากการเลือกตั้งซึ่งเป็นเรื่องเก่าที่เคยมีการพูดถึงตั้งแต่วิกฤตทางการเมืองเมื่อปี 2549
อาจจะมีการกล่าวอ้างถึงสมัยท่านอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ นะที่โปรดเกล้าให้เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ก็เรียนว่าในขณะนั้นมีธรรมนูญการปกครอง ประเทศสมัยจอมพลถนอม ปี 2515 มีมาตราสั้นๆอยู่ 30 กว่ามาตรา ขณะนั้นมีสภาเดียว เรียกว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมือง นายกถนอมได้ลาออกจากตำแหน่งและก็ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ สภาที่มีอยู่ตามธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรในขณะนั้น ก็เสนอ ท่านสัญญาเป็นนายกรัฐมนตรี ในขณะนั้นธรรมนูญนั้นไม่ได้บังคับว่า นายกจะต้องมาจากสส เหมือนปัจจุบัน ขณะนั้นยังมีสภานิติบัญญัติอยู่ เมื่อเสนอขึ้นไปแล้ว ก็ให้รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติในขณะนั้น เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ แปลว่าเป็นการแต่งตั้งนายกโดยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ในขณะนั้น ปัจจุบันนี้รัฐธรรมนูญปี 2550 การแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี 1. นายกต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2. นายกต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎร 3. ผู้ที่จะรับสนองก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎร ไม่ใช่ประธานวุฒิสภา ดังที่มีการกล่าวอ้างของนักวิชาการบางส่วน
นายบรรหารศิลปอาชาแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนาไม่เห็นด้วยนะครับกับข้อเสนอดังกล่าวเป็นการรบกวนเบื้องพระยุคลบาทจึงเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมส่วนจะมีการเลือกตั้งใหม่หรือไม่ต้องขอให้พ้นจากเดือนธันวาคมก่อนจึงจะสามารถประเมินได้
ตามมาตรา7นั่นแหละ ไม่รู้สิ จะไปรบกวนเบื้องยุคลบาทหรือเปล่า เนี่ย ผมว่านะ เราอยากประเทศไทยเราเหมือนที่ญี่ปุ่นเนี่ย มีปัญหาเกิดขึ้นประเทศชาติกับยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ปีเลือกตั้งทั้ง3หน ให้คนดีเข้ามาให้ได้ ผมเองนะบอกตรง อนาคตก็เลิกแล้วการเมืองไม่เล่นแล้วจะอยู่บ้าน นะถ้าทำได้อย่างญี่ปุ่นอย่างนี้นะประเทศชาติจะไปรอด เด็กคือเขาคงจะบอกว่าลงเลือกตั้งอะไรสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ให้ได้ ใช่ไหมหาวิธีสู้กันให้ได้ ในวิธีการดังกล่าวนี้ วิธียุบสภาเลือกตั้งใหม่ดีที่สุดแต่ยังว่าบางฝ่ายก็ไม่ยอมรับนะก็ไม่รู้จะทำยังไง
ด้านนายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเห็นว่าการขอนายกรัฐมนตรีพระราชทานเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะครับรวมถึงการเสนอของที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยให้นายกรัฐมนตรียุบสภาและลาออก และหานายกรัฐมนตรีคนกลางมาบริหารประเทศต่างเป็นข้อเสนอที่คลุมเครือพร้อมกับระบุว่าหลังงานพระราชพิธี 5 ธันวาคมผ่านพ้นไปแล้วน่าจะเริ่มเปิดเวทีแสดงความคิดเห็นของทุกภาคส่วนเพื่อร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศได้ซึ่งรัฐบาลไม่ได้เป็นเจ้าภาพแต่จะหาคนกลางซึ่งเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายมาดำเนินการ เช่นเดียวกันกับนายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรียืนยันว่าข้อเสนอของนายสุเทพเป็นไปได้ยากเพราะต้องใช้ระบบกลไกรัฐสภาในการบริหารงานถึงแม้นายกรัฐมนตรีจะลาออกระบบรัฐสภาก็ยังอยู่ซึ่งต้องเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ